กันยาวๆไปเลย แล้วก็ขออนุญาตปิดหน้าเวลาที่จุดนี้ละ อะตอนคือ มาก็มาไม่ได้สบาย เจ็บบอกเกิดปุ๊บมา เฮ้ยโคตรโชคดีเกิดตรงนี้ ว้าว ต้องเดินลาหาลาหา
ตายแน่
บางคนอาจจะไม่รู้นะมันสามารถเกิดตรงนี้ได้ซึ่งมีโอกาสน้อยมาก ก็พอโชค อะไรไหม กิน รู้อะไร เคยตามมาใช่ไหม อย่ามาไอ้สัตว์ประหลาดเวน ขอร้อง กูตายก็ได้ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะเพราะว่า วันนี้ใกล้นอนแล้ว อยากกิน มา รู้เรื่องหนังพลังกัน แต่แล้วบางคนอาจจะไม่รู้มันมีพลังด้วยนะ เช้าก็ไม่ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โอ้ my god ลุงป่าเทศอะไรหน่อยเดียวอายกับแป๊บ โชคดีคุณเท่าไหร่วะเนี่ย เพื่อนว่ะ เพื่อนหายไปไหนวะเนี่ยฉันต้องการเพื่อน โอเคเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อน คลิปนี้ไม่รู้จะยาวนะ สำคัญที่สุดถ้ารอดคืนแรกได้แนะนำให้ซื้อนาฬิกา แต่ในแบบนี้มีคนเล่น แบบนี้มีคนเล่นกี่คนวะเนี่ย แล้วคนอื่นหายไปไหนหมด ไม่ใช่ แล้วก็ไม่มีใครแต่ใคร เกิดมาวะ ก็ต้องมีใครสักคนอ่ะ โอเคเจอแล้วอีกหนึ่งคน ก็คือเขาไปหลบกันตรงไหนวะเนี่ย
สายเหี้ย สายที่เป็น
โอเคแล้วไหนๆก็ไปคลิปอยู่ แล้วก็จะไปเล่นเกมอื่นด้วยนะ ถ้าเวลาไม่หมดเราก็จะเล่น ไฟฟ้าดับไอ้จะมาตัดไฟฟ้าก่อนนะ แล้วก็เริ่มแบบ โอเคเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นก่อน นี่ไม่ได้พระเจ้า เนี่ยวันนี้ไม่จะทำอะไร เราจะพามาดูของที่ซื้อไปแล้วกัน อาจจะเป็น ที่หกไว้ อะไรไปแล้ว ก็ไอ้เข็มฉีดยาของนี้ ไอ้เข็มฉีดมันจะเป็นเข็มที่กันไฟแต่นี้เข็ม หน้ามันอย่างนี้หน้ามันจะไม่เป็นใช่ ไม่อยู่นานเกินไปนะ แล้วก็ไม่รู้ อันนี้ก็รถ นี่ก็อะไรเนี่ย อ๋ออย่างนี้ มันจะไปได้ ไปสู่ความตาย อันนี้ก็หนักใช่ มาสุ่มดูแล้วกันว่าจะมีอะไรไหม แต่งมาก็จะเป็นสกิปเดทอย สกิปดีตบตบตบสกิปตบ แล้วก็ SCP 682ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย รถถัง
เอาผ้า
อะไรเนี่ย
ถูพื้นนี่ลูกเอาหมอนออกแล้ว
อ๋อ เฮลิคอปเตอร์
เอาหมอนออก
เอาหมอน
โอเค
เท้าอ่ะล้างให้สะอาดแล้ว เอา เอาหมอนไปอบไปทางโน้น
ออกมาทางนี้
เออไปไหนก็ออกไป เอา
รถไฟ
ถูให้ทั่วทั่ว ถูไม่ต้องไอ้นี่มากแต่ให้มันอ้าวถู จะได้พื้นมันร้อนจะได้
เย็นแน่ๆ
ยันชื่นฉ่ำเลย แบบ
ต้องแห้งมาก
อ๋อไม่ใส่ไม่ใส่ นี่
พอละ
อะไร อันนี้
นี่ให้มันทั่ว
ขอสปอยไว้เกิดเลยนะว่าไอ้นี่มันจะโผล่มาอยู่ในซีรีส์อะไร
เอาผ้ามาให้แม่
เอาล่ะไอ้นี่เสกไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวสี่ทุ่มไม่อยาก
ยัง
มึงก็กลับสี่ทุ่มเลยกลับพรุ่งนี้
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เรียนหนังสือแน่ๆเนาะ
ไหนๆก็ไปนอนแล้ว
ที่รู้สึกอยากใส่แหละ อันนี้ก็ดาบไฟ คนน่าจะเคยปรากฏตัวก่อนจำไม่ได้ แค่รู้เขาไม่มาทิ้ง แต่ไททันนิวแมนเขาจะลงภาษาตัวทำไมก็ไม่รู้อันนี้ ไททันนิวแมนแล้วก็ไททันทีแมน โอเค เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็จำบ้านนี้ได้ไหม ใช่มันจะเป็น พังให้หมด พัง พัง พังหมดเลย ดีใจมาก มันเอง อ๋ออันนี้เคยใช้บ่อยๆนะ ว่าจะเอามาทำเป็นซีรีส์อยู่ มันจะตั้งชื่อว่าหุ่นยนต์จากคนขาดแล้วก็อยู่ โผล่มาจุดไหนไม่รู้เรื่องหนัก ต่อไป อ๋อไอ้หมอนี่ ผมคิดว่า อ๋อไอ้หมอนี่เคยสร้างว่า มัน อันนี้มันเครื่องอะไรเนี่ยโอ้ไม่ใช่ เอ๊ะภาพไม่มีเลย นี่เลยมันเป็นตัวละครตัวดี เดี๋ยวเอาตัวนี้กันแล้วกัน นี่ไง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอ้ ยาก ไอ้บาดิกับไม่ว่า ไม่ต้องรู้ว่ามันคืออะไร นี่เดี๋ยวบอสไฟที่เราสร้าง แกไม่ลดนี่ ที่เดียว แล้วก็อันนี้จำได้แต่อายุ จากสีเป็นสีเขียว ก็อย่างเหมือนเดิม ไอ้ดาบนี่ แล้วก็ไอ้หุ่นยนต์นี่ ยอก ไม่เป็นไร เพราะมันทะลุ นี่เจอเขาที่จ่ายจาน และไอ้หมอนี่สั่งอยู่ แล้วก็ ไม่ต้องแปลกใจนะคือรัดแค่มันยังไม่ขยายตัวเฉยๆอันนี้เวอร์ชันพยาบาล แล้วก็แขนเทียมแล้วก็ล้านเทียม เล่น หมอใส่ขึ้นมาตอนไหนวะ ตัวอะไรนี่ ไม่สวย ขอลองทดสอบหน่อย อ๋อโอเคเดี๋ยวต้องมานั่งเรื่องใหม่มันยังมีปลาหมึกนี่ด้วย แล้วก็ฟุจนพับแล้วก็ตัวนั้นเนาะ ปีเดย์ มันก็จะดูไททันเมืองมานี่และซอมบี้เวอร์ชันสีแดงและเสือไอหมอนี่มาตรงนี้ และไอหมอนี่ต้องใช้หมด และนี่เลยสับกับตุเลน นี่ไททันตัวอย่างใหญ่ นี่แล้วก็ไอหมอนี่ เหมือนไอรอนแมน หน้าปกี แล้วก็ พยายามจะสร้างภาษาอังกฤษนะ นี่ก็ไอหมอนี่นะ นี่เลยนี่ด้วย สับกับตื่นเนี่ย บอกมัน อันนี้เป็นบ้านกลางคืนซึ่งจะมาอัดคลิปให้ดูอยู่ในบ้านนี้ ปอนกัน ไม่ต้องเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเกมค้างเนี่ย โอเคลบเด็ดด่วนเลย อะไรเนี่ย อ๋อไอ้เครื่องนั่นนะ ว่าจะเอาไปตัด แล้วก็เลือกจังเส้นตาแล้วก็สูง อันนี้อะไรเนี่ย
เอาน้ำที่ตู้เย็นให้
พวกนั้น
ไม่มีน้ำกินเลยเนี่ย
และที่ หลักสุด ไอ้ และไอ้ หาไม่เจอกับ ต้องใช้งาน นี่จะเป็นอย่างนี้ เราจะทำตัว โอเคบ๊ายบายแค่นี้แหละ